ไว้ก็ก็เดี๋ยวพี่พันธ์จะอธิบายอีกทีนึงนะครับ
ปีหน้าคือมีดีกว่านี้แน่นอน
แน่นอนครับ
ดีกว่าปีนี้แน่นอน
ใช่ครับ
ฝากบอกแฟนคลับเลยว่าเป็นยังไงบ้างปีหน้าเชิญชมเชิญเชียร์ได้เลย
ครับ ปีหน้าก็ขอเชิญแฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่มีใจรักกีฬาฟุตบอล แล้วก็อยากเห็นทีมของกบินซิตี้นะครับ ผมรับรองว่าปีหน้าเราไม่อยู่บ๊วยตารางแน่นอนนะครับ
ครับ
ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านครับ
อ่ะครับอ่ะมาถึงดาบพันกันบ้างนะครับเฮดโค้ชคู่ขวัญคู่ทีมนี้มา สามสี่ ปีเลยนะครับทำมาคนเดียวเลย
ครับ
นะครับเอาพูดถึงในปีนี้ก่อนผลงานในปีนี้ก่อนเป็นไงบ้าง
ก็ผลงานในปีนี้ก็อาจจะไม่ไม่ไม่ดีสำหรับสำหรับกองเชียร์อันนี้ต้องยอมรับ
ครับ
เนื่องมาจากคือระบบการจัดการทุกอย่างเนี่ยเราต้องยอมรับว่าทีมเล็กเนี่ยมันก็มีปัญหา
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นเรื่องปกติผมยืนยันว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะเจอมาสามปีกลายเป็นเหมือนแบบชินละแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องเป็นการบ้านซึ่งผู้ใหญ่ให้ทิศทางไว้เนี่ย
ครับ อืม
คุณเริ่มคุณเริ่มดีและในเรื่องสนามเรื่องระบบการจัดการเนี่ยคุณเริ่มดีขึ้นเหมือนเดิมกว่าเดิมละแต่สิ่งที่เขาผู้ใหญ่เขาต้องการนะเขาอยากให้ควบคู่ถึงเรื่องผลการแข่งขัน
อืม
ทิศทางกองเชียร์
ครับ
ความเป็นมืออาชีพเนี่ยซึ่งซึ่งตรงนี้จะเป็น case study ตัวอย่างของของลีกภูมิภาคว่าตอนนี้นะสนามเขาดีแล้วนะ
ครับ
ส่วนอื่นเขาตามมาให้ให้เป็นเคสตัวอย่างให้ได้
อืม
เพราะผู้ใหญ่ก็คือให้ให้คอมเมนต์ในเรื่องนี้มากว่าอยากอยากให้เราทำทำในส่วนนี้เป็นภาพของลีกภูมิภาคจริงๆว่ามันมีทุกส่วนเข้ามาให้การถึงแม้จะไม่ประสบความสำเร็จในในทิศทางของผลการแข่งขันถึงขนาดที่ว่าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแต่มันต้องมันมันต้องดีพอสำหรับเอาเป็นตัวอย่างให้แก่ทีมอื่นๆได้ว่าระบบการจัดการนะคือไม่ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องต้องต้องโอเคในตามทิศทางของผู้ใหญ่สมาคม
ครับ อืม
ครับผม
ผมเชื่อว่าโค้ชพันธ์มีประสบการณ์อยู่แล้ว
ครับ
สามปีในการทำบอล
ครับ
กับทีมทีมงานหรืออะไรก็ตามนะครับปีนี้มาณนาทีนี้กบินขาดอะไร
ครับ คือต้องยอมรับว่ากบินขาดการสนับสนุนจากผู้ใหญ่
ครับ
ในจังหวัด ซึ่งมันอาจจะมองถึง คือเป็นปัญหาภายในจริงๆว่าอาจจะมองถึงทิศทางในเรื่องการเมืองเป็นหลัก
ครับ
แต่ผมอยากให้ผู้ใหญ่ในจังหวัดเนี่ยมันมองลักษณะว่านี่คือกีฬา
อืม
นี่คือความสุขของคนปราจีนคนกบิน
ครับ
นะครับถ้าเขาถ้าเขาไม่คิดในสิ่งแบบนี้ การคุยรายละเอียดหรือทุกอย่างเนี่ยผมยืนยันเลยว่าคนทำบอลจริงๆเนี่ย
อืม
ไอเดียหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยมันอยากทำบอลเหมือนเหมือนทุกที่ที่ทำอะไม่มีคือถามว่าล้มลุกคลุกคลานแต่ละจังหวัดมีปัญหาหมดแต่ถามว่ากบินเนี่ยผมผมก็พยายามแบบเฉยๆกับเหตุการณ์แบบนี้
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าจะสามารถพาทีมผ่าวิกฤตยังไงเนี่ยก็เราดูจากประสบการณ์สามปีก็เริ่มเริ่มปีนี้เลขสองก็เริ่มเริ่มกลับมาอยู่ในทิศทางที่ถามว่าดีขึ้นเพียงแต่ผลงานของทีมเนี่ยมันมันยังไม่ไปตรงนั้นเนื่องจากศักยภาพเด็กบางคนเนี่ยเราต้องยอมรับว่า
ครับ อืม
มันมันช้าไปลีกภูมิภาคทีมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ต้น
อืมเตรียมทีมการเตรียมทีมทุกอย่าง
ถ้าคุณมา อ่าใช่ใช่มันต้องอยู่ที่ขั้นขั้นเตรียมทีมใช่ครับ
ต้องพร้อม ครับ
ใช่ครับตรงนี้ก็ก็ก็ตรงนี้กำลังคุยกับผู้ใหญ่อยู่
อืม
ว่าทิศทางปีหน้าเนี่ยเห็นแก่กีฬาของเราได้ไหมของจังหวัดของชาวอำเภอกบินชาวปราจีนได้ไหมว่าตรงนี้อยากให้มันคงอยู่
ครับ
สถานะแบบนี้ที่อื่นเขาภูมิใจผมไปขออนุญาตเอ่ยเลยระยอง
อืม ครับ
โฆษกนี่คือถามว่าเจอคือประกาศเลยไม่รู้จักเลยคือถามว่าภูมิใจ
อืม อืม
ว่ากบินเนี่ยเป็นอำเภอมันทำได้ แต่ถามว่ามันมันมันอยากให้ตรงเนี้ยมันคงอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาเขาก็ฝากความความเห็นมา
ครับ อืม
ครับผม
ท่านผู้ชมครับกบินเป็นทีมนำร่อง
ครับ
นะครับคือนำร่องคือการที่เป็นอำเภอ
ครับ
และมีทีมฟุตบอลแล้วก็มีในตัวอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนอีกทีมหนึ่ง
ครับผม
นะครับก็กลายเป็นสองทีมในจังหวัดเดียวกัน
ครับ
ซึ่งกบินทำได้ถึงขนาดนี้ถือว่าก็ประสบความสำเร็จนะ
ครับ
ในระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่กฎของดิวิชั่นสอง ที่ในปีนี้
ครับ
ทีมอันดับบ๊วยของแต่ละภาคนะครับ อาจจะมีสิทธิ์พักทีม
ครับ
หรือไม่ก็ต้องไปทำแผนใหม่
ครับ
นะครับมาเสนอผู้จัดอีกหนึ่งครั้ง
ครับ
โค้ชพันธ์มีการวางแผนกับทีมไว้ยังไงบ้างตอนนี้ ในเรื่องนี้
คือเรียนตรงๆว่ากติกาเนี่ยดีสองเนี่ยมันก็มี concept หลายปีละปีสองปีเนี่ยมี concept ละ คือทิศทางของของของทีมสุดท้ายเนี่ยคุณต้องหยุดพักหรือดุลพินิจของคณะกรรมการ
ครับ
คำว่าดุลพินิจเนี่ย คือผู้ใหญ่ต้องการให้เราทำแผนเพื่อเพื่อดูทิศทางของทีมในปีหน้าเนี่ย
อืม
ว่ามันมีการพัฒนาขึ้นไหม
ครับ
มันมีทิศทางที่จะดีขึ้นไหมซึ่งตรงเนี้ยมันก็มีผลไม่งั้นคือทีมในลีกเนี่ยเขามองภาพรวมในลีกเนี่ย มันมันไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวก็คือเป็นปัญหาภาพรวมของของลีกตรงนี้คือผู้ใหญ่เนี่ยผมผมน้อมรับคำคำตัดสินใจเพียงแต่ว่าเรื่องการทำแผนหรือพัฒนาอะไรทุกอย่างเนี่ยผมเตรียมพร้อม
อืม
แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในเรื่องของสนามตอนนี้ผู้ใหญ่เห็นละในเรื่องการระบบการจัดการทุกอย่างเนี่ยผมพยายามดึงผู้ใหญ่ดึงผู้ใหญ่เข้ามาในจังหวัดคือเป็นสมาชิกสภาผู้แทนปัจจุบัน
ครับ
รวมทั้งแฟนคลับท้องถิ่นเอกชนนะครับพยายามดึงเข้ามามีส่วนร่วมในตรงนี้
ครับ
คือจะเห็นได้จากเรื่องสนามเนี่ยคือมัน มันยากนะครับที่จะมาใช้สนามตรงนี้ยืนยันเลยว่าสนามดีมากแล้วก็ยากที่จะได้ใช้แต่สิ่งที่อุตสาหกรรมเนี่ยต้องการและให้ความเห็นเนี่ยคือเขาต้องการเห็นกบินอยู่
อืม
จึงมีโอกาสได้เล่นตรงนี้
อืม
ส่วนอื่นผมก็อาจจะต้องนำเสนอกับผู้ใหญ่ในสมาคมว่าขอความเห็นใจให้ให้ให้พี่น้องอำเภอกบินชาวจังหวัดปราจีนเนี่ยต้องการให้เห็นทีมตรงนี้อยู่
อืม
นั่นหมายความว่าแผนตรงนี้อาจจะต้องนำเสนอเข้าในเรื่องทิศทางที่ที่ดีว่าโอเคเรามีอย่างนี้เรามีรูปธรรมที่เห็นอยู่
ครับ
ครับผู้ใหญ่ก็มาสัมผัสเห็นอยู่นะครับเพราะเพราะคิดว่าปีหน้าเนี่ยมันมันมันน่าจะมีทิศทางที่ดีกว่านี้
อืม
ครับผม
ในเรื่องสนามเนี่ยผมว่ามันก็ผ่านอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเหลืออีกปรับปรุงเล็กน้อยด้านข้างนะครับส่วนในการทำทีมโค้ชพันธ์แล้วก็พี่สิงโตก็ยืนยันว่ามีการทำไว้แล้ว
ครับ ครับผมครับผม
แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องแผน
ครับผม ครับผม
นะครับอยากให้พูดถึง ทีมเลยในปีหน้าเลยว่าเราพร้อมแล้วเราก็ชวนกันเข้ามา และวิถีทางการทำทีมในปีหน้าเป็นไง
คือปีหน้าเนี่ยในเรื่อง concept ตัวผู้เล่นเนี่ย
ครับ
ผมผมมีการดีลกับทางผู้ใหญ่เรียนของผู้ใหญ่ของอาร์มี่นะครับขออนุญาตขออนุญาตคือเป็นเป็นการไปคุยเบื้องต้นไว้
ครับ อืม
คืออยากจะเอาตัวผู้เล่นบางคนซึ่งถามว่ามีศักยภาพแต่ยังไม่ดีพอที่จะเล่นในไทยลีกเนี่ย
ครับ
ลองมาดูในในในลงมาเล่นในส่วนนี้ก่อน
อืม
แล้วอีกส่วนหนึ่งอ่ะส่วนใหญ่เลย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นซึ่งถามว่าอยู่ในในในทีมระดับไทยลีกซึ่งซึ่งบางคนเนี่ยเล่นอยู่แล้วนะก็จะดึงกลับมาโดยไปคุยทิศทางนะครับสองส่วนนี้ประกอบกันเพื่อเพื่อคงสภาพในเรื่องผลงานการแข่งขันส่วนระบบการจัดการก็อย่างที่บอกว่าพยายามจะแก้ไขให้ดีที่สุดแล้วเร็วที่สุดเพื่อเอาตรงนี้ไปนำเสนอผู้ใหญ่ปรับปรุงยังไงก็กลับมาแก้ไขอีกนิดนึงครับครับผม
ครับ ครับ อืม ครับ ครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับ ทั้งทีมเลยนะครับ ของทีมกบินซิตี้ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าปีหน้าผ่านหรือไม่ผ่านแต่
ครับผม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเนี่ยพร้อม
ครับผม
ระดับหนึ่งนะครับ
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยครับทั้งสี่ท่านครับ
ครับ ขอบคุณเอส เอ็ม เอ็ม มากเลยครับครับขอบคุณขอบคุณครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวกลับไปทางพี่ชาวลิตย่อมดอนเลยครับ